ในส่วนของการดูแลพี่น้องแรงงานเนี่ยนะครับก็คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเมื่อวานนี้เห็นมีการประชุมกันระหว่างกระทรวงแรงงานกับผู้ประกอบการสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ยี่สิบสี่ คนครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทชอการช่างจำกัดมหาชนบริษัทฤทธาจำกัดบริษัททวีมงคลก่อสร้างจำกัดบริษัทยูเวิร์ดเก้าเก้าเก้าจำกัดบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนก็หารือกันเกี่ยวกับการปฏิบัติกรณีปิดแคมป์คนงานก่อสร้างเพื่อควบคุมการระบาดนะครับ ท่านรัฐมนตรีบอกว่าในช่วงที่มีการปิดแคมป์เนี่ยทางกระทรวงแรงงานจะมีการจ่ายสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยเนื่องจากว่าสถานประกอบการถูกปิดตามคำสั่งสบคโดยให้สำนักงานประกันสังคมจ่ายเป็นเงินสด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างให้คนงานทุกๆห้าวันนะฮะเข้าใจว่าจ่ายครึ่งหนึ่งของเงินเดือนแล้วก็แบ่งจ่าย
ครับ
ห้าวันก็ไปก้อนหนึ่งห้าวันไปเรื่อยๆจนครบจำนวน
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนพร้อมกับดูแลเรื่องของอาหารทุกมื้อตลอดหนึ่งเดือนตามรายชื่อที่นายจ้างเนี่ยรับรองวันต่อวันตลอดเวลาการปิดแคมป์เลยนะครับและเขายังมีระบบการตรวจสอบว่าแรงงานที่จะได้รับการเยียวยาเนี่ยจะต้องอยู่ในแคมป์ก่อสร้างหากไม่อยู่ไม่ได้รับการชดเชย
อืม ครับ
ทางกระทรวงแรงงานจะประสานกับทางกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับไปตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ให้ด้วยเป็นการตรวจเชิงรุกแก่แรงงานในแคมป์คนงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากตรวจพบเชื้อก็ต้องมีการแยกตัวแรงงานเพื่อเข้าสู่การรักษาตามขั้นตอนนะครับส่วนผู้ที่ตรวจแล้วไม่พบเชื้อก็จะไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันต่อรวมทั้งเฝ้าระวังตรวจสอบทุกโรงงานในกรุงเทพและปริมณฑลว่าต้องเป็นไปตามมาตรการควบคุมโรคในพื้นที่ ต้องเป็นลักษณะของ Bubble and Seal นะครับยังคงดำเนินการกันต่อไปตอนนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมอบหมายให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเข้าไปตรวจตาทำความเข้าใจกับนายจ้างผู้ประกอบการแล้วนะครับว่านายจ้างก็ต้องเข้มงวดถึงมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของลูกจ้างในแคมป์คนงานแล้วกรมการจัดหางานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบหากว่ากรณีพบว่ามีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายก็จะนำเข้าสู่ระบบให้มันถูกต้องตามกฎหมายกันต่อไปนะครับเห็นว่า ตามแคมป์ต่างๆเนี่ยหน่วยงานด้านความมั่นคงก็เข้าไปดูแลกันแล้วนะครับตั้งแต่วันเสาร์เลย
อืม ครับ อืม
ทั้งทหารตำรวจนะครับก็จัดกำลังพลลงไปควบคุมดูแลไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานเพราะมีภาพปรากฏออกมาบ้างที่มีกลุ่มแรงงานบางส่วนที่เออเขาเก็บของเก็บอะไรกันไปไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ ครับ ก็มีบางส่วนที่
อืม
ที่ขนย้ายข้าวของออกไป คือตามธรรมชาติของคนแล้วครับ
ครับ
ไม่มีใครที่อยากจะถูกกีดกันสิทธิและเสรีภาพ
อืม
แล้วถ้าเกิดเขาจะอยู่ทำไมในเมื่อไม่มีเงินไม่มีงานให้เขาทำ
ครับ
อันนี้เขาก็ต้องเดินทางออกไปนอกพื้นที่นะครับ พอเดินทางออกไปนอกพื้นที่แล้ว
อืม
ล่าสุดเนี่ยทางจังหวัดต่างๆเนี่ยเขาก็มีมาตรการที่จะดูแลเฝ้าระวังแรงงานที่เดินมาจากกรุงเทพมหานครแล้ว เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็สี่จังหวัดภาคใต้ที่กลับมาภูมิลำเนานะครับ
อืม
โดยนายแพทย์กิติภูมิวงศ์รจิตครับ
ครับ
ปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็บอกครับว่ากระทรวงสาธารณสุขเตรียมไว้แล้วครับ มาตรการที่จะรองรับแรงงานบางส่วนเนี่ยที่ออกมาจากพื้นที่ที่เขาปิดแคมป์คนงานมายังจังหวัดต่างๆครับ ตอนนี้ ทางด้านของสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติทำหนังสือครับขอความร่วมมือผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดครับให้ช่วยทีมหาทีมครับค้นหาเฝ้าระวังและป้องกันโรคทุกอำเภอทุกหมู่บ้านให้อสมนะครับเคาะประตูบ้านเลยครับเพื่อสำรวจการจัดทำข้อมูลผู้ที่จะที่เดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วนะครับให้ความรู้แล้วก็แยกตัวเพื่อสังเกตอาการนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อในที่พักจนครบ
อืม ครับ
สิบสี่ วันจากวันที่เดินทางมาภูมิลำเนานะครับแล้วก็ปฏิบัติตัวป้องกันการแพร่กระจายเชื้ออย่างเคร่งครัดนะครับเพราะว่าอสมประจำหมู่บ้านก็จะรู้ดีถ้าเกิดมีคนแปลกหน้าเข้ามาปุ๊บรู้ทันทีนะครับว่า
ครับ อืม ครับ
คนนี้มาจากกรุงเทพทำงานกรุงเทพนี่กลับเข้ามาจากแคมป์คนงานตรงนี้ก็จะต้องมีการแจ้งแจ้งเพื่อที่มีการกักตัวตรวจโควิดนะครับ
ครับ ใช่ครับ เบื้องต้นก็เห็นว่าเป็นเพียงเล็กน้อยนะครับ และส่วนมากก็จะเป็นคนไทย
อืม ครับ
คนไทยที่กลับภูมิลำเนา แต่จังหวัดต่างๆเขาตั้งจุดจุดตรวจแล้วนะ หลายจังหวัดเลยนะฮะ
อืม
อย่างพิษณุโลกก็ตั้งจุดคัดกรองนะฮะ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมห้าด่านหลักนะฮะ
ครับ
จังหวัดตากที่พบผู้ติดเชื้อก็มีการตั้งด่านเหมือนกัน จังหวัดเชียงใหม่ก็มีด่านนะฮะโคราชครับ
อ่า
สาม จุดนะครับ มีการตั้งเพราะว่าโคราชก็จะเป็นประตูสู่อีสานด้วยนะครับ
อืม
ก็จะเป็นเส้นทางผ่านไปหลายๆจังหวัดได้นะ ก็เลยมีการตั้งด่านตรวจเนี่ย สาม จุดสำคัญสำคัญที่เส้นทางจะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดโคราชครับ
อ่านี่คือคนที่เดินทางออกจากนอกกรุงเทพแต่คนที่อยู่ในแคมป์คนงานตรงนี้เนี่ยเราก็ดูแลกันอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยให้คุณอยู่ในแคมป์เนี่ยคุณไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำอะไรเลยจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้โดย
อืม ครับ
ประกันสังคม
ครับ
จ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกินอยู่นอนอยู่ในนั้น สิบสี่ วันใช่ไหมฮะ สิบสี่
ใช่
วันหรือว่าตามเวลาที่กฎหมายเขากำหนดเอาไว้แหละตามราชกิจจา
ครบเดือน ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือจะมีการจ่ายเงินให้ตรวจโควิดให้ฉีดวัคซีนให้ดูแลกันในแคมป์เนี่ยแหละครับที่จะทำให้ทุกๆท่านเนี่ยก็สามารถจะอยู่ได้นะครับเพราะว่าคนก็ไปตั้งข้อสังเกตโอ้โหไปกีดกันเข้าเหมือนคุกหรือเปล่า
อืม ครับ
สิทธิมนุษยชนอยู่ไหนตอนนี้เราดูแลในทุกมิติในแคมป์คนงานไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินให้ตามหลักของกฎหมาย
ครับ
ตรวจโควิดให้ด้วยแล้วก็ฉีดวัคซีนให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างตามมาล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าจะมีข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยไปลงในพื้นที่แคมป์คนงานต่างๆที่มีอยู่พันกว่าจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพราะว่าพอจ่ายเงินให้ไปปุ๊บเนี่ยเขาก็เดินทางออกมาซื้อไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ อืมครับ
เมื่อเขาเดินทางออกมาซื้อไม่ได้เราก็จะต้องดูแลตรงนี้มีข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปดูแลเขาเข้าไปดูแรงงานที่อยู่ในพื้นที่แคมป์คนงานก่อสร้างนะครับ
ครับ